สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะคะ สุรินทร์ Bus Terminal เทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ตามคำขอที่ทางแอดมินเพจได้ไปบอกท่านปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์บอกว่า ยังไม่มีจุดที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทางเข้าที่มาตรฐานก็ท่านก็ทำที่ตั้งขาให้แล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาก็เห็นท่านได้ทำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสัญญาณไฟให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟ entrance ก็คือทางเข้านะคะ อ่านะคะตามคำที่ท่านสัญญาไว้กับแอดมินที่ได้ไปคุยกับท่าน ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ก็มีป้ายแล้วนะคะ Entrance Bus Terminal นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งก็ นี่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนทางนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินมาด้านนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นทางออก นะคะทางออกก็จะเป็นภาษา เป็นกล่องไฟเหมือนกันนะคะ ถือว่าท่านปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ตามคำขอที่แอดมินไปแจ้งว่าต้องเป็นอาเซียนต้องเป็นมีภาษาอังกฤษท่านก็ทำด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีนะคะ เป็นวันพระ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศว่า ท่านทำตามสัญญาจริงๆ ก็ต้องให้เวลาท่านด้วยนะคะ มีป้ายไฟกล่องไฟนะคะ ที่ทุกท่านร้องขอมาท่านปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะคะทำแล้วนะคะ exit แปลว่าทางออก bus terminal นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอัน ถือว่า ท่านทำตามสัญญาแล้วนะคะ จะเปลี่ยนอย่างไรท่านก็เปลี่ยนไปแล้วทุกคนก็ต้องยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนว่าจะมีการปรับปรุงด้านในยังไงก็เคยปรับปรุงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ ว่า เป็นกลางคืนมาถ่ายทอดให้ดูว่า exit ทางออกนะคะ นี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่มาจากทางนู้นก็จะทราบว่าต้องขับตรงไปนะคะเพื่อจะมาเข้าทางนี้นะคะ อ่าขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ รายงานสดจากที่หน้าขนส่งนะคะ จังหวัดสุรินทร์สวัสดีค่ะ